สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชม หน้างานนะครับ ช่างมาปูตัวกระเบื้อง SPC นะครับ ตัวนี้เป็นกระเบื้อง SPC ที่มีโฟมในตัวนะครับ จะเห็นว่าช่างเนี่ยมีความชำนาญพอสมควรนะครับ ลายกระเบื้องในการที่จะต่อเนี่ยเราใช้แบบแรนดอมนะครับแรนดอมเนี่ยจะทำให้ พื้นเนี่ยเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการต่อเนี่ยมันจะมีลายแรนดอมนะครับ ลาย 3 ลาย 4 ลายก้างปลา ลาย อิฐนะครับ แต่เราเลือกเป็นลายแรนดอมนะครับ เพราะว่า คอนเซปต์ของเราคือ ทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ กระเบื้องลายไม้ก็ควรที่จะต้องให้เหมาะกับ ลายไม้ที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ อันนี้ช่างกำลังที่จะทำการเคาะนะครับ แล้วก็ต่อเป็น อันนี้เป็นแบบคลิกล็อกนะครับ มาดูตัววัสดุกันนะครับ ตัววัสดุตัวนี้นะครับเป็น กระเบื้อง SPC นะครับ ลายไม้ตัวนี้จะเป็นแบบคลิกล็อกนะครับ ของเราจะใช้เป็นเกรด Virgin 100% นะครับ คำว่า Virgin 100% เนี่ยก็คือตัวนี้ก็คือเป็นตัวคลิกล็อกมันนะครับ ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็น โฟมในตัวนะครับตัวนี้ คำว่า Virgin 100% คือเป็นเกรด วัสดุที่ไม่รีไซเคิลนะครับ เป็นเกรด ที่ PVC ผสมใยหิน 100% นะครับ ถ้าเป็นรีไซเคิลเนี่ยจะ เอาเศษต่างๆเนี่ยนะครับ มาทำนะครับ ซึ่งพวกนี้ราคามันจะถูกแต่ของเราราคาแพง อันนี้ช่าง test นะครับ ถ้างอได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกรดดีนะครับ แต่ถ้าสมมติว่างอได้นิดเดียวนะครับ ก็จะหักแล้วนะครับ อันนี้เรา test ให้ดูเลยนะครับ ว่าของของเราที่เลือกใช้เนี่ยครับ เป็นเกรดดีจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวลิ้นกันนะครับ ลิ้นของตัว SPC ตัวนี้นะครับ ก็จะ มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความแข็งตัวมากพอสมควรนะครับ ใช้แรงมากเลยทีเดียวในการที่จะ หักมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าลิ้นมันแข็งก็มีโอกาสในการที่จะ อยู่ได้นานนะครับ มาดูตัว บัวกันนะครับ บัวที่เราใช้เนี่ยจะเป็นบัว UPVC นะครับ UPVC ตัวนี้จะทนน้ำนะครับ ทน ปลวกนะครับ ซึ่งปลวกไม่กิน บัวเนี่ยก็จะมีเป็น PU นะครับ มีเป็นไม้แต่เราไม่ใช้ไม้นะครับ ข้อดีข้อเสียตรงที่ว่า UPVC มัน คงทนก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นรูปได้ค่อนข้างยากนะครับ อันนี้เป็นคิ้วตัวจบนะครับ คิ้วตัวจบก็เป็น PVC UPVC เหมือนกันนะครับ แต่วิธีการเลือกคือเลือกที่ลายคล้ายกับกระเบื้องนะครับ
อันนี้จะพามาชมงานที่ปูกระเบื้อง SPC นะครับ ที่ปูเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีขอบบัว ที่เราติดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ จะเห็นว่าตัวกระเบื้อง SPC ตัวนี้เนี่ย หนาอยู่ที่ 5.3 มิลนะครับ ตัวนี้มีรองโฟมในตัวนะครับ ซึ่งตัวที่มีรองโฟมในตัวเนี่ยก็จะดีกว่าตัวที่ ไม่ได้มีรองโฟมในตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรอยแตกระหว่างแผ่นขึ้นมา หรือว่ารอยคลิกระหว่างแตกระหว่างตัวคลิกล็อกเนี่ย มันก็จะมีตัวโฟมในตัวที่จะยึดตัวคลิกล็อกนี้เอาไว้นะครับ เรามาชมกันนะครับ มีงานของช่างของเรานะครับ ก็จะปูได้สวยงามนะครับ ลายที่เราปูเนี่ยเขาเรียกว่าลายแรนดอมครับ ลายแรนดอมเนี่ยก็จะถ้าใครอยากได้ที่ลายที่เป็นธรรมชาติ มากๆนะครับ ให้เลือกเป็นลายแรนดอมนะครับ บัวตัวนี้เราก็ใช้เป็นบัว UPVC นะครับ ตัวนี้ก็จะ กันปลวกนะครับ ตัวนี้กันน้ำกันปลวก เรามาชมตัวพื้นกันนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับทริคเล็กๆน้อยๆที่เราจะฝากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ